อ่าสวัสดีทุกคนนะครับ จากที่เคยสัญญาไว้ว่าจะเปิดตัวกล้อง Lingdu ตัวนี้จะเป็นตัว D ห้าร้อย นะครับ เป็น D ห้าร้อย นะครับ ที่เป็นกล้องเดี่ยว นะครับ ตัวนี้เป็นตัวแรกยี่ห้อเป็นยี่ห้อนี้เป็นตัวแรกของยี่ห้อนี้ที่ผม ใช้งานก่อนนะครับ ก่อนจะมามีตัวอื่นๆตามมานะครับ ซึ่งได้ราคามาตอนนั้นนะถูกมากๆเลย แต่ว่าล่าสุดที่ดูจากใน Official ของทาง เอ่อ Lazada หรือว่า Shopee รู้สึกว่าเหมือนจะคนขายที่ชื่อว่า เอ ซี Dome จะไม่ได้ขายแล้วนะครับ เขาจะเปลี่ยนเป็นยี่ห้อ Alpha อะไรเนี่ยแหละ ซึ่งจริงๆมันก็คือโรงงานเดียวกันแหละ ผมก็ไม่รู้ว่าเหตุผลเพราะอะไรเนาะ แล้วราคาก็ดีดสูงขึ้นไป นะครับ ก็ เอ่อ ก็ตามสัญญาเพื่อ เป็นวิทยาทานของทุกคนนะครับ ในการแกะเครื่องตัวนี้นะครับ ว่าวิธีการแกะมันเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะมา ทำให้ดูต้องบอกว่าจริงๆก็จำไม่ค่อยได้แล้วเหมือนกัน นะครับอ่ะก่อนแกะก็ดูสเปคกันก่อนแล้วกัน ตัวนี้คือตัว D ห้าร้อย นะครับ สเปคมันรองรับ สี่ เค นะครับ ที่ความละเอียดน่าจะทำไม่ผิดอยู่ที่ ยี่สิบห้า พี นะครับ ก็คือ ยี่สิบห้า เฟรม per sec เท่านั้น นะครับ ด้านหลังก็จะมีกล้อง อ่ะไม่ใช่ มีหน้าจอนะครับ ขนาดเล็ก แล้วก็ด้านข้างก็จะมีที่ใส่ memory นะครับ นะครับ อันนี้ตอนนี้รู้สึกผมจะใส่อยู่ หกสิบสี่ กิกมั้ง เดี๋ยวขอดูก่อน นะครับ อ่า ใช่ หกสิบสี่ กิกครับ ผมใส่อยู่ที่ หกสิบสี่ กิก แล้วก็ด้านข้างก็จะเป็น เอ่อ ตัว Type C ยู เอส บี Type C นะครับ ด้านล่างจริงๆมันอาจจะมีรูรีเซ็ตอยู่ ตรงนี้นะครับ ไม่แน่ใจเห็นไหมเอ่ย กล้องพอมองเห็นอยู่เนาะ เป็นรูรีเซ็ตนะครับ แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็น Wi-Fi นะครับ โอเค สำหรับใครที่สนใจนะครับ ว่าตัวนี้จะแกะยังไง เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย นะครับ อันนี้เนี่ยจริงๆผมแกะออกจากตัวรถนะครับ จริงๆมันจะมีเขาเรียกเป็นรางเลื่อนที่เอาไว้ยึดติดกับกระจกหน้ารถนะครับ ผมแกะตัวนั้นออกมา พอถอดมาปุ๊บ มันก็จะมีน็อตอยู่สี่ตัว เราก็เอาน็อตสี่ตัวนี้ออก นะครับ ขอเปลี่ยนพวงเป็นตัวใหญ่ขึ้นนิดนึง โอเค โอเค พอออกแล้วตัวนี้ฝาตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดอ่ะมันจะดึงออกมาได้ตรงๆเลย ดึงมาได้ตรงๆเสร็จปุ๊บ ด้านในนะครับ ก็จะเห็นตัวโมดูล จี พี เอส ที่อยู่ในนี้นะครับ ซึ่ง ถ้าเราดูอีกทีพลิกดูอีกที ก็จะมีตัวแบตเตอรี่นะครับ ขนาดเล็กที่เอาไว้เป็นการเก็บเวลานะครับ แล้วก็น่าจะเก็บเวลาหรือว่า location ของตัว จี พี เอส นะครับ เป็นสถานะล่าสุดของตัว จี พี เอส แล้วก็สาย sync ที่จะไปด้านล่างนะครับ อ่า อันนี้ถ้าจะเอาออกก็ต้องระวังนิดนึงเพราะสายมันเล็กมาก อืม ก็ดึงออกมาได้ตรงๆครับ ด้านข้างครับ ก็ตัวนี้ก็งัดฝาออกมาครับ ตรงๆนะครับ งัดฝามันออกมานะครับ ก็จะเจอตัวปุ่ม Wi-Fi นะครับ แล้วก็มีตุ่มตรงนี้ แล้วก็ด้านข้างนี้ อ่า อันเนี้ยต้องใช้อุปกรณ์ตัวเล็กตัวเหล็กบางๆเนี่ยในการช่วยงัดขึ้นมานะครับอืม แกะยังไงนะ ถ้าผมจำไม่ผิดมันจะต้องแกะตรงนี้ด้วยครับ นะ จะบอกว่าตัวที่เอามาแกะโชว์ให้ดูนะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยเนาะตัวนี้ <laughs> แต่ว่าเพียงแต่ว่าอ่ะ ตอนที่มันมีตัวหนึ่งพอดีผมให้ คนที่บ้านไปแล้ว นะครับ ตัวนี้เป็นตัวอีกอันนึงที่ติดรถ อืม มันจะถ้าผมจำไม่ผิดมันจะงัดประมาณตรงนี้แหละ อ่า เดี๋ยวก่อนนะ นึกออกแล้ว โทษทีครับ ต้องหมุนฮะ ถ้าผมจำไม่ผิด นะ จะหมุนเป็นยังไงบ้างนะ ขอใช้ไฟตัวช่วยเพิ่มนิดนึง นะฮะ จะมี ฟองน้ำ ดึงมันออกมา ครับ ออกมาก่อน แล้วก็ แกะสาย ออกมา อ่ะ โอเคนึกออกละโอเค อ่ะคืออย่างนี้ครับ ตอนแรก มันจะเป็นแบบนี้ ให้เราปลดสายออกก่อนนะครับเอาเทปออกปลดสายออก นะครับสายด้านในจะ ประมาณนี้มันจะมีเป็นปลั๊กด้านในเนาะ เราเอาสายออกเสร็จปุ๊บ บิด บิดไปอย่างนี้นะครับบิด ตามเข็มนาฬิกาบิดจนสุดปุ๊บมันจะกระโดดข้ามฝั่ง ใช่ไหมฮะตอนที่มันกระโดดข้ามฝั่งอะครับ เดี๋ยวสักครู่นะ นี่ตอนที่มันกระโดดข้ามฝั่งอย่างเงี้ยครับบิดไปอย่างเงี้ยเนี่ย ตัวพลาสติกตรงนี้มันจะง้างขึ้นพอง้างขึ้นเราสามารถ ดึงออกได้ตรงๆเลย เนี่ยครับ ดึงออกได้ตรงๆเลยแล้วก็ตรงนี้เนี่ยอ๋อผมจำผิดจริงๆแล้วไม่ต้องงัดครับผม ไม่ต้องงัดมันเนาะ ไม่ต้องงัดมันมันก็ ออกได้เลยครับ เสร็จแล้วตรงนี้ นะ ถ้าจะเอามันออกต้องยังไงต่อนะ ตรงนี้เนี่ย ผมจำไม่ผิด ดูแป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็นพลาสติกอย่างนี้ อ่าก็เอาพลาสติก อ่า ออกนะครับ บีบมันนิดนึงก็จะออก ครับ ฝั่งนี้ก็น่าจะเช่นกัน ไม้ไม่ค่อยดี เดี๋ยวผมไปหยิบไม้ใหม่มาแป๊บหนึ่ง เปลี่ยนไม้นิดหนึ่งฮะ ไม้ที่เนี่ย มันผุไปเยอะ อ่ะโอเค ออกละ แล้วก็ฝั่งนี้ ครับ โอ้ อ่า ปึ๊บ อ่าเราก็จะออกแล้วครับ แค่นี้ครับ ไม่ต้องงัดอะไร ตรงนี้แค่งัดด้านข้างนะครับ สรุปก็คือ เราค่อยๆงัดด้านข้างออกนะครับ ด้วยพลาสติกนะครับ จะได้ไม่เป็นรอย เสร็จแล้วพอเปิดมาก็จะเจอ นี่ครับ ตัวเสาอากาศ Wi-Fi นะครับ อันนี้เราก็ บิดออก ครับ แล้วก็สายจอต้องระวังนิดนึง สายจอก็เป็นสายแพรแบบนี้ก็จะต้องดันดันสลักขึ้นแล้วก็ออก ก็จะออกแล้วครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตำแหน่งของ จอกับเสา Wi-Fi นะครับ ครับผมใช้สำหรับ ดี ร้อย ดี สามร้อย แล้วก็ ตัว Azdome M สามสามศูนย์ เหมือนกันหมดเลยนะครับ ที่ฉลากตัวเสา Wi-Fi เอง ยังบอกเลยว่ารองรับรุ่นอะไรบ้างนะครับ ดี ร้อย ดี ห้าร้อย เอ็ม สามสามศูนย์ นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของกล้อง นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของตัว ประมวลผลนะครับ ก็ อ่ะไหนๆแกะแล้วลองดูหน่อยก็แล้วกัน ตัวนี้มันจะติดตัว ยู เอส บี ต้องง้างนิดนึง ครับ แล้วก็เดาว่าน่ะสาย นะครับอืม ก็จะมี โอเค นี่ผมเปิดประมาณนี้เนาะเดี๋ยวให้ดูก็แล้วกัน ตัวนี้เป็น super capacitor นะครับเป็น ยู เอส บี Type C นะครับ แล้วก็เมื่อกี้คือสายจอ อันนี้เป็นลำโพง อันนี้ก็คือเป็นสายต่อแบตมาอีกทีหนึ่ง ปุ่มเนี่ย รุ่นเนี้ยจริงๆแล้วถ้าเราเห็นนะครับ ด้านนอกจะมีแค่ปุ่ม reset อันเดียว แต่พอเข้ามาด้านในมันจะมีอีกปุ่มหนึ่งครับ ซึ่ง ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรเนาะ ครับ ตัวนี้ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของกล้องโมดูลกล้องนะครับ แล้วก็ปุ่ม Wi-Fi ที่เปิดปิดตรงนี้นั่นเอง โอเค เอาละ นี่ก็คือวิธีการแกะตัว Lingdu slash ต้องบอกว่าเนาะเป็น Lingdu แล้วก็เป็นตัว เอ่อ Azdome M สามสามศูนย์ ที่ผมว่าน่าจะเป็นรุ่นยอดนิยมเลยแหละ เพราะว่าราคาไม่แพงแล้วก็คุณภาพกล้องมันค่อนข้างจะดี นะครับ Lingdu ดี ห้าร้อย Lingdu ดี ร้อย นะครับ ใช้ชิ้นส่วนข้าง วิธีการประกอบเหมือนกันนะครับ ฉะนั้น ถ้าใคร ซื้อมาใช้งานแล้วอาจจะเจอปัญหาเล็กๆน้อยๆที่อาจจะแบบ เอ๊ะ ฉันอยากจะมาแก้ลองแก้ปัญหาดู นะครับ ก็ใช้วิดีโอนี้ในการอ้างอิงดูได้นะครับ โอเค เอาละ ก็วิธีสำหรับวิธีวิดีโอวิธีการแกะก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณนะครับ